เราจะแช่มะเขือด้วยเกลือนะคะ จะได้ให้ให้เขาสดอยู่ตลอดนะคะ ไม่เหี่ยวไม่ดำเนาะ ผ่าเป็นสี่ซีกนะคะ หนึ่งลูกเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราทำจนหมดเลยนะคะ ซื้อมาแค่สิบบาทค่ะ ใบโหระพานะคะ สดมากเลยนะคะ วันนี้ ก็ เด็ดเป็นใบๆไว้เลยนะคะ ซื้อมาห้าบาทค่ะ ใบโหระพา เดี๋ยวจะคำนวณต้นทุนเอาไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เราก็ ต้ม เราจะต้มหมูเด้งก่อนนะคะ โดยการที่ว่าเราจะต้มในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว อันนี้หมูเด้งของเราซื้อมาเลยนะคะ หนึ่งถุงก็ประมาณ สามสิบห้าบาทหรือ สามสิบแปดบาทแล้วแต่ยี่ห้อ แต่ดิฉันว่ายี่ห้อนี้ก็โอเคนะคะ เราก็ต้มลงไปเลยค่ะ ผงซุปสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะ คือเขาเขาก็จะหอมๆนะคะ หอมพริกไทย หอมรากผักชีกระเทียมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับเครื่องที่เราที่เขาทำก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูเด้งลงไปเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้มออกต่อไปสักพักประมาณ สามถึงห้านาทีนะคะ ให้หมูเด้งเขาสุกดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน เราจะทำต่อไปจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะใส่กะทิลงไปเล็กน้อย เราจะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ อันนี้พริกแกงเราก็ประมาณ หนึ่งร้อยกรัมเลยนะ เราจะเอาแบบเขียวๆเผ็ดๆเลยนะจ๊ะ เราก็จะผัด พริกแกงให้เขาหอมแล้วก็แตกมันนะคะ เราใช้กะทิ อัมพวานะคะ อัมพวานี่เขาจะแตกมันดีเนาะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ว่าใช้เป็นประจำนะ ยี่ห้อนี้ เพื่อนๆจะ ใช้ยี่ห้อไหนก็ตามใจเลยนะคะ หรือใช้กะทิสดก็ได้นะคะ แต่ว่า ส่วนตัวแล้วก็คือเอิ่ม ถ้าเกิดกะทิสดเนี่ย เราก็ต้องดูนะคะ ร้านค้าไหนสะอาดไหม บางทีเขาก็เอาน้ำไม่สะอาดนะคะ ไม่ได้กรองเนาะ มาคั้นกะทิให้เราเนี่ย ถ้าเขากระเด็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมเติมกะทิลงไปค่ะ ทีละหน่อยนะคะ ใช้กะทิอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แล้วเราก็จะใส่หางกะทินะคะ หางกะทิเราก็เอามาล้างอยู่ในขวดนะคะ ใส่ลงไปให้มันปริมาณที่เราต้องการนะคะ ดิฉันก็ใช้ไปหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ใช้ไปหนึ่งเท่าตัวนะคะ เพิ่มเข้าไปหรือเพิ่มอีกก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเนื้อสัตว์เราเยอะหรือว่าเราจะทานกับขนมจีนอย่างเงี้ยเราก็จะใส่น้ำเข้าไปเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเราทานกับข้าวเราก็จะทำเข้มข้นแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ พอเดือดนะคะ เราก็ใส่มะเขือของเราลงไปนะคะ ก็ใส่หมูเราลงไปเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็จะปรุงเครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถที่จะชิม ชิมน้ำดูก่อนนะคะ เพราะว่าเขามีความเค็มบางทีพริกแกงบางร้านก็เค็มนะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้า น้ำปลาน้ำตาลนะคะ เพราะว่าหมูเราสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าหมูหรือไก่ที่เราเป็นเนื้อสดนะคะ เราต้องให้เขาสุกก่อนนะ ไม่งั้นน้ำตาลมันจะไปรัดตัวเนื้อหมูเนื้อไก่เรานะคะ แต่นี่หมูเด้งนี่เราสุกแล้วนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ชิมรสดูตามชอบค่ะให้ออกหวานนะคะ หวานนำเค็มตามเนาะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อน ชิมรสดูนะคะ เอาตามที่เราชอบนะคะ ถ้าเราทำทานเองก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำขายเราก็ต้องให้เขามีหลายๆคนชิมนะคะ เราคิดว่าพอดีแล้วแหละ แล้วเราก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้า ไปพอประมาณนะคะปิดไฟนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้นะคะ ให้เขาอ่างอยู่ในนี้ก่อนเนาะ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อย มาค่ะ แกงเขียวหวานนะคะ ใส่ขนมจีน เราก็กินขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราก็ลองดูนะคะ ที่เราทำเนี่ย ขนมจีน เนี่ยค่ะ หมูเด้งนะคะเขียวหวานหมูเด้ง อืม อร่อยค่ะ มีความหวานมีความเด้งของหมูนะคะ โอเคใช้ได้ค่ะ ยี่ห้อนี้ใช้ได้เลยนะ ทำง่ายๆค่ะ ไม่ต้องเค็มมากนะคะ เขียวหวานเขาก็จะออกหวานๆนิดนึงเนาะ ก็ทานกับขนมจีนหรือทานกับข้าวสวยก็ได้ อืม ลักษณะก็ คล้ายๆกับ เขียวหวานปลากรายนะคะ ปลากรายนะคะ แต่ว่าเราใช้หมูเด้งแทนนะคะ อืม ความอร่อย ก็ ง่ายๆเลยนะคะ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาน้ำตาล แล้วก็เครื่องผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ ง่ายๆค่ะ อืม อย่าลืมติดตามช่องครัวกะถินหน่อยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการที่จะทำเมนูดีๆมาฝากกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ